นี่เลยภายในคันแดงคันนี้นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ เป็นกระจก panoramic นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าภายในดำนะครับ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงชน สอง ล้านเลยนะครับ ทอโต้ขายเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันสีแดง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเรามีความ luxury นะครับสุดพรีเมียมนะครับมาให้ FC ทุกท่านเลยนะครับนะถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้หรือว่าใครติดตามเพจทอโต้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งนะครับเป็นซีดานนะครับต้องบอกว่าเป็นรถสุดหรูเลยนะครับคันที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับคันนี้เองนะครับคันนี้นะครับคือ TOYOTA CAMRY นะครับเป็นตัว สองจุดห้า เอช วี นะครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ คันนี้เราเสนอขายในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงเกือบ สอง ล้านนะครับ คันนี้นะมันเป็นรถที่premium car สุดๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สลับไฟฟ้านะครับ หรือว่าเราจะเลือกใช้ในโหมด อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกันนะครับ ต้องบอกว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ เกือบ ยี่สิบ กิโลลิตรเลยนะครับ ใช้ใกล้ใช้ไกลนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วช่วงล่างของ TOYOTA CAMRY เนี่ยเขาพัฒนามาแบบว่า นิ่มและนุ่มและนั่งสบายนะครับ แล้วก็พร้อมกำลังเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าปี สิบแปดจุดสิบเก้า เนี่ย minor change ทั้งหมดเลยนะครับ minor change ทั้งกันชนเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวด้านหน้านะโลโก้ก็เป็นโลโก้ของตัวไฮบริดนั่นเองนะ จะเป็นเลนสีฟ้านะครับนะแล้วก็เป็น gloss high black ตัดโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วมี daytime นะครับ ในโคมเนี่ยจะมีตัวเลนสีฟ้าอยู่นะครับทำให้รู้ว่าเป็นรถไฮบริดนะครับ ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดซ้ายขวานะครับ พร้อมกระจังตรงนี้นะครับ ที่เป็นแบบ minor change ทั้งชิ้นเลยนะครับทำให้รถดู luxury มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งประหยัดมากๆนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ใครที่อยากได้รถ premium car นะครับ ผมบอกเลยว่าเรามีสีแดง สีน้ำตาลนะครับ สีบรอนซ์เงินอีกสองคันนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดทั้งหมดนะครับ วันนี้เอาสีเจ็บๆมาให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะไปถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับตัวรถสีแดงนี้ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับล้อยางเราก็เปลี่ยนใหม่เลยนะ ยางเราเบิกใหม่นะครับ เป็น Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ล้อแม็กก็เป็นตรงรุ่นนะครับ รถสวยๆ ดอกยางทุ่มๆแบบนี้นะครับ จริงๆ รถที่เป็นลักษณะรถ Luxury Car หรือ Premium Car เขาจะใช้ยางที่เป็นดอกทีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันช่วยเก็บเสียงนะครับสองมันเกาะถนนและรีดน้ำได้ดีนะครับ มันนุ่มเงียบนะครับผม คันนี้ก็ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีระบบ blind spot มาให้ด้วยคันนี้นะครับ ก็เป็นแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับนะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นขอบโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจกโตโยต้าแท้นะ มือเปิดโครเมียมนะ กุญแจ smart keyless เรามีให้ครบ สอง ดอกเลยนะครับ นะไฮไลท์คันนี้นะครับ เดี๋ยวมันอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ อันนี้ให้ดูbody part รอบคันนะครับ ว่าโทนสีและแสงเนี่ยมันสวยมากๆนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ ยางปี ยี่สิบ นะครับ เลขไมล์แสนสองนะครับ เรามีประกันตัวแบตเตอรี่ให้นะครับ กับศูนย์โตโยต้าสองปีนะครับ แล้วใครที่ซื้อคันนี้นะครับ เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัว TOYOTA CAMRY คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้ได้เลยนะครับนะแล้วพอมาถึงด้านหลังนะก็ minor change หมดเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มนะครับหรือจะเป็นตัวไฟเลี้ยว อันนี้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวคาดหลังเนี่ยโลโก้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น Camry ลักษณะตัวอักษรเขาก็จะ มีขนาดย่อลงแต่กว้างขึ้นนะครับทำให้ดูแบบเหมือนเป็นลักษณะของตัวรถนะครับ รถมันจะกว้างแล้วก็ มันจะแบนแล้วมันจะกว้างนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ สี่ จุดเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตรงนี้เป็น diffuser นะเป็น diffuser นะคันนี้ท่อไอเสียรู้สึกจะออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายจะเป็นสไตล์รถยุโรปนะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นรถเมืองไทยนะท่อจะออกขวานะครับ คันนี้เขาก็ผลิตมาให้มันสามารถใช้ได้ทั่วโลกนะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆนะครับนะเดี๋ยวไปดูภายในคันนี้ดีกว่าว่า จะโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัว ไฮบริดตัวนี้นะครับคันสีแดงเนี่ยจะได้เป็นภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ แล้วตัวเบาะก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็เหมือนจะเป็นหลุมนะครับเหมือนจะเป็นหลุม เพราะว่าต้องเอาไว้ เขาเรียกว่าเอาไว้รองรับสรีระเวลาเรานั่งนะครับ มันจะเป็นหลุมแล้วมันจะบล็อกตัวเราพอดี นะครับ เวลาเรานั่งเราจะรู้สึกสบาย นะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้าขึ้นเองลงเองนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี แบบคริสตัลเลย นะครับเนี่ย รถสวยๆนะครับ ตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ด้านหลังก็มีแอร์นะสองจุดนะครับ พร้อม ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เรามีพรมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถไม่ช้ำเลยนะครับนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะครับ รถเลขไมล์เพียงแสนสอง นะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยต้องบอกว่าสุดหรูสุดอลังการเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตพูดแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทรงสปอร์ต นะครับ มีหลังคงหลังคาซันรูฟนะครับ มีที่บังแดดแบบสไลด์แล้วเปิดไฟได้เหมือนพวกเอ่อ Fortuner หรืออะไรต่างๆนะครับ นะเดี๋ยวลองผมลองสตาร์ทเครื่องแล้วกันนะ ลักษณะกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้คือเครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับ มันจะเป็นระบบไฟฟ้าก่อนนะครับ ตอนเบื้องต้น นะครับนะข้างในก็ต้องบอกว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ กว้างเลยทีเดียว นะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบ touch screen แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ จะ touch หรือว่าจะกดปุ่มก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Mirror Link ก็คือสะท้อนภาพหน้าจอจากมือถือนะครับ ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับ นี่ Dual Zone นะครับ สามารถปรับฝั่งนี้เปิด ยี่สิบห้า ฝั่งนี้เปิด ยี่สิบสี่ อย่างนี้ นะครับ นะคันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยจัดๆเลยนะครับ มีตัว Wireless Charge นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Wireless Charge นะครับเวลาเปิดปิดได้นะครับ ถ้าไม่ใช้สามารถดันเก็บได้นะครับ ตัว Wireless Charge นะครับเป็นช่องเก็บของได้อีกนะ ถ้าจะใช้ก็แค่กดมันจะสไลด์กลับมานะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า นะครับ เป็นเกียร์ถุงแบบนี้นะ ด้ามเกียร์สั้นลงนะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้พร้อมกับใช้ระบบเกียร์ Paddle Shift ได้เลยนะครับแล้วโหมดการขับขี่คันนี้มีมาให้ถึง สี่ โหมดนะ มีมาให้ถึง สี่ โหมดนะครับ มี Eco Mode นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ Normal Mode นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ต ถ้าใครแบบอยากขับด้วยความเร็วแบบกระชับ firm ๆนะครับ หรือใครสายประหยัดวิ่งต่างจังหวัดไกลๆก็เปิด อี วี เลยครับ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เครื่องยนต์ไม่ทำงานเลยคันนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาดูหลังคา นี่ตัวหลังคานี่คือไฮไลท์นะ ตรงนี้ต้องเปิดปิด manual นะครับ เปิดปิด manual นะครับ หลังคาเป็นหลังคาสลูปนะครับนี่ สไลด์ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ชอบขับรถชิลๆนะครับ ยื่นมือออกไปข้างนอกได้เลยนะ ตัวนี้หลังคาสลูปไม่มีรั่วซึมนะครับ นะใครอยากได้รถที่มีหลังคาสลูปนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับสั่งเปิดปิดไฟฟ้าสบายใจนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเปิดแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากแค่กระดกขึ้นก็ได้นะ อย่างนี้นะครับ เพื่อให้อากาศมัน flow นะครับ เพื่อให้อากาศมัน flow ขึ้น มันสามารถยกกระดกขึ้นได้เลยนะครับ หลังคาสลูปแท้นะครับ จากศูนย์โรงงานเลย คันนี้ภายในก็ต้องบอกว่าสุดหรูเลยนะครับพวกพวงมาลัยต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบบ multifunction เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อน มีระบบโหต้องระบบอะระบบเยอะมากนะครับ มันมีพวก Blind Spot นะครับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ มี Keep Lane มี Cruise Control นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็พวกแจ้งเตือนพวก Parking Sensor อะไรต่างๆ พวงมาลัยก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักเบา น้ำหนักเบามากๆนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็มีระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้อีกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่ทรงสปอร์ตนะครับนะต้องบอกว่ารถเนี่ยคือสวยจริงๆนะครับแทบไม่มีที่ติเลยกับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ เป็นรถหรูที่สปอร์ต สีสันนี่สวยงามนะครับ และเป็นรถตัวไฮบริดนะครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูฝาหน้าก็มีค้ำโช้คนะครับ หัวน็อตเดิมๆทุกทุกอย่างไม่มีขยับเลยนะครับ รถสวยๆนะครับเนี่ยเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ คูลง coolant นะครับ คานเดิมนะ เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัว สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ มันจะแยกโซนกันแบบนี้นะครับ นะ สามารถใช้ควบคู่กันได้เลย คันนี้นะครับ ตอนเริ่มต้นขับขี่มันก็จะเป็นไฮบริด Eco แล้วก็ Power นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์มันจะทำงานตามลำดับนะครับ ตามอัตราเร่งของเรา นะ คันนี้ต้องบอกว่าเดิมๆเลยการันตีนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆแบบจุกๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ เรามี ห้า คันนะครับ มีสีแดง สีน้ำตาล สีบรอนซ์อีกสามคัน แล้วก็มี Accord อีกนะครับ เดี๋ยวจะชมคลิปต่อไปได้เลย เดี๋ยวผมทยอยลงให้นะครับสำหรับวันนี้นะ ผมเอาตัว Camry นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถซีดานสุดสปอร์ตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ในราคา range นี้นะครับถ้าเทียบคลาสกันกับรถยุโรปก็ราคาก็พุ่งไปประมาณ สามสี่ ล้านได้นะครับนะแต่เราซื้อคันนี้ในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แสนสองได้รถเลย มีประกันแบตเตอรี่ให้ มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้นะครับ หรือโทรตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ผมเนสทอโต้นะครับ กับเจ้าตัวแคมรี่คันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ